สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ทั้งคนที่ไม่ใช่ FC ด้วยนะครับ สวัสดีทั้งคนที่ผ่านทางมาด้วยแล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาชม Power Amp Class D Switching นะครับ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ แท่นนี้ลูกค้าส่งมาแก้พัดลมแล้วก็แก้ความถี่ แล้วก็เพิ่มวงจร R Start นะครับ ก็จะทำให้มันทนขึ้นนะครับ แต่ปัญหาทีนี้ก็คือผมเปิดมาเจอ ผมกำลังจะแก้พัดลมนั่นแหละ แต่ผมเปิดมาเจอก่อน ปัญหาก็คือตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูนี่ C blocking นะครับ C blocking ใส่มา 250 โวลต์นะครับ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือถ้าเกิดใส่โวลต์ต่ำมา เพราะชุดนี้จะเป็นชุดไฟสูง ชุดนี้จะได้ 300 น่าจะประมาณ 310 โวลต์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไฟสูง แปลงจากไฟบ้านมานะครับ แล้วก็ผ่านมอสเฟตมาสวิตช์ขดลวดนะครับ ก็คือ <coughs> ทีนี้ไฟมัน 310 โวลต์ โอกาสที่ C มันจะระเบิดก็มีนะครับ มีสูงมากนะครับ เพราะว่า C ใส่มาแค่ 250 นะครับ แต่มันก็มีค่าความผิดพลาดมันอยู่ ตอนนี้มันอาจจะทนได้ แต่อีกหน่อยมันระเบิดแน่นะครับ ก็เลยผมจะเปลี่ยนให้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เป็น 630 โวลต์นะครับ เพื่อที่จะให้ทนๆ ใช้งานไปยาวๆ ไปเลยนะครับ เพราะอันนี้ก็คือแท่นยังใหม่ๆ อยู่เลยนะครับ แท่นลูกค้าส่งมาแก้นะครับ แท่นยังใหม่ๆ อยู่เลยนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งไฟสูงนะครับ ยังไงแรงดันมันก็เกิน 250 อยู่แล้วนะครับ ก็เลยว่า อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้เห็นนะครับ ก็เลยแก้ให้นะครับ ก็อาจจะบวกแค่ค่าอะไหล่นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้บวกเยอะหรอกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจบงานให้นะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป